กางปีกแล้วทั้งหมดกี่เมตรนะรวมๆทั้งหมด
6 เมตรได้มั้ง
7 เมตร เมตรนะครับ7 เมตร8หัว ของผมเดี๋ยวต้อง ลดหัวนะครับแต่ความยาวเท่าเดิมนะครับเพราะว่า กินยาจัดครับ
สามารถ
เอ้าสาวไหนวะโอ้ สาวนักเรียน อ๋อนักเรียนมีนักเรียนผ่านนะครับเส้นนี้ ถั่วเป็นโรคนะครับ ถั่วเป็นไวมากต้นยังเล็กอยู่เลย นี่ครับ
พี่ออสก็ดีแต่
ฮะ
พี่ออสมันก็สะเทือน
เหมือนกันพี่โอ้ฟัดเหมือนกัน รอยแรกยิ่งฟัดใหญ่เลย
เนี่ยรอยแรกไง
นี่ครับได้ feel นะครับบรรยากาศได้ feel เลย
ชิบหายแล้วเบอร์11
ครีมดิ
ล่วงแน่เลยเนี่ย
ซื้อน็อตไอ้นี้มาก็อย่างนั้น
เบอร์11ไม่ได้เอามานี่
นี่ข้อต่อ เฮ้ย
โยกปะ
โยกว่ะ
น็อตมันสั่น
โอ้โหตีดีจังแล้วมั้งกุ้งเนี่ย ให้ดีต้องใส่ตรงนี้ตวงเลย
แจเบอร์11ไม่มี
หายาก เอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอเวลากางปีกสักแป๊บนึง ดูที่ว่ามันจะไปยังไงนะครับ
พี่วิ่งเกียร์อะไร
เกียร์หนึ่งรอยแรก
เกียร์หนึ่งอะ
แล้วแต่สองก็ได้ แต่มันจะฟัดหน่อยเท่านั้นเนี่ย
เกียร์หนึ่งพอ ทีไม่น่ามา
ถัง1,000 ลิตรนะครับ ราคาพันเท่าไหร่1,800เนี่ย1,800นะครับราคานี้1,000 ลิตรนะครับแต่บางครับ แต่ดีครับมีโครงสร้างให้ด้วยแตกยากครับอย่างนี้ ซื้อมาก็ใช้คุ้มไม่ต้องไปจ้างเขา ดีกว่าจ้างเขาฉีดนะครับ รายละ40-50
ได้ไหมเนี่ย
ครีมดิ ไม่มีครีมมาเลยเนี่ย
ที่นี่เบอร์10
เนี่ยฝั่งนี้มันเบอร์10ดู11 หมด
ไปดิ
โอ้11หมดเลยวะ มาก่อน ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นถั่วเยอะนะครับ ถั่วก็หว่านถั่วนะเยอะครับ อย่าเพิ่งมาโกงนะครับตอนนี้
อย่าโกงนะ
โอ้แค่สตาร์ทก็จะติดน้ำก็ไหลแล้วนะครับปิดปิดปิดแล้วนะครับ เพราะว่าลองมาแล้วครับที่บ้าน
อ้าว
ของแต่ผ่านเถอะ เผื่อมันหนัก เดี๋ยวบอกล็อกไว้แล้ว
ต้องขายตัวนี้ด้วย
โอ้ กูไม่มีระบบนี้หรอกวะ มีแค่ดึงออกเฉย นี่นะแท่น
เอาเฮ้ย
เปิดยังวะ เปิดแล้วอะ โชก ไข่เป็นไงวะ เฮ้ยไปแล้ว
มันเคยติดง่ายอ่ะ
น้ำมันพร้อม
นี่
ไงวะ มาแล้ว ทิ้งมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โชกกลับเลยโชกกลับเลย
เหมือนมันหนัก
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้จะเปียกผมเปียกผมเปียก โอ้ยแค่นี้ก็แรงแล้วไอ้มัม โอ้โหโหเป็นไงครับหมาเป็นไงครับอย่างก็หมอกครับ อย่าอยู่ใกล้นะครับน้ำยา โอ้นี่ก็รั่วนะครับต้องอัดน็อตหน่อยนะครับ นี่รั่วเหมือนกันนะครับ โอ้แรงขนาดนี้กินยาแน่นอนครับผมรับประกันเลย โอ้ครับ เร่งเครื่องโหดจังวะ พอแล้ว โอ้กว่าจะได้ออกตัวนะครับยาหมดถัง ยาหมดถังแล้วก็จะได้ออกตัว ไปเลยเลย ออกแล้ว โอ้เหม็นยาครับ ไปแล้ว นี่เห็นซ่ากันไหมครับมันซ่ากันกว้างมากนะครับ โอ้ดินเปียกเลยนะครับไปดินเปียกเลยนะครับดูครับ เหนื่อยหน่อยนะครับคนเดียวผมก็อย่างนี้นะครับ นี่ครับไปดินเปียกเลยนะครับ ฟุ้งครับฟุ้งฟุ้งฟุ้ง โอ้ฟุ้งครับฟุ้ง เขาจับล้วงยังไงไม่รู้ ฟุ้งอยู่ครับฟุ้งอยู่ เร่งเยอะงี้รับประกันครับเปลืองยาแน่นอนครับ เอ๊ะทำไงเหมือนจะไปจับทางนู้นนะครับ โอ้โหฉีดให้ทุ่งชาวบ้านเลยนะครับ ขี่ขนาไปเลยนะครับโอ้โหโหดจัด นี่ไปเร็วได้นะครับยาฟุ้งยา มาเปียกขนาดนี้ก็ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้มาใกล้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่นะครับ นี่มาแล้ว นี่ <coughs> เร่งเครื่องเยอะนะครับเลยฟุ้งนะครับ ผมว่าน่าจะได้แค่2 อันนะครับ ประมาณ2 อันนะครับ สำหรับน้ำ500 ลิตรนะครับ นี่ เอ๊ะหัวกลางๆออกดีนะหัวริมหัวออกหัวริมนี่หัวริมออกไม่ค่อยดีนะครับ นี่นะครับออกแบบปิ๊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 บนะครับ สังเกตได้เลยครับ หัวนู้นออกแรงครับริมนู้นนะครับริมนู้นออกแรงแต่ริมเนี้ยไม่แรงเลยครับ ผมว่าหัวตันนะครับ นี่นะครับไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับฝั่งนี้ เดี๋ยวเหยียบถั่วเขาครับไม่อยากเดินตาม ก็ หัวฝั่งนี้ผมติหัวฝั่งนี้นะครับ ไม่ออกน่าจะตันครับ ไม่ตันก็ เดินสายยังไงครับ มาแล้ว โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกูด้วยนะครับ ช่องสุวิทย์ คำสินนะครับ สำหรับค้ำหลังคานะครับ ที่ถามไม่เข้ามานะครับ ก็ถามอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้เวลาผมไม่ค่อยมีนะครับ ไปไถนาตีถั่วครับไถนาวันถั่วหมดนะครับ เอาจอดแล้วครับ จอดแล้วครับจอดแล้วครับเป็นไรเนี่ย จอดแล้วครับจอดแล้วครับ น่าจะยาไม่ออก ใช่จริงๆด้วยครับ ว่าแล้วครับ ยาต้องไม่ออก ก็เรื่องค้ำหลังคานะครับยังไงก็ นั่นแหละครับ ผมมีเวลาผมทำให้แน่นอนครับช่วงนี้ผมขอเคลียร์งานนี่ให้เสร็จก่อนครับ หัวตันจริงๆด้วยครับ เพราะผมก็ตันครับ หัวตันไง นั่นละหัวตันครับ ผมรู้ทันครับผมสร้างกองมาแล้วครับ ตรงไหนก็ต้องใส่กองให้ได้นะครับกองคัด ที่ดินที่ฝางนะครับ ธรรมชาติครับของหัวแบบนี้ครับ น้ำต้องสะอาดนะครับ นี่หัวตันนะครับ
สวิตช์มันอยู่ไกลเลยวะ
ฮะ
สวิตช์มันอยู่ไกล
เออ โอ้ มาแล้วไม่ตันแล้วไป แล้วไปต่อครับ นั่นแหละครับหัวตันจริงๆนะครับ ผมเลยผมคิดว่า เดินสายไม่นานนะครับ โอ้ฟุ้งเลยครับฟุ้งเลยครับ โอ้มุมนี้ได้เลยครับสวยมากเลย ยังไงก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไปเลยครับพี่น้อง